อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ สดุดีบทที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม โรมบทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงสิบห้า ประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันยี่สิบสอง คำอธิษฐานขอทรงสนับสนุนพระราชา ข้าแต่พระเจ้าขอประทานความยุติธรรมของพระองค์แก่พระราชา และความชอบธรรมของพระองค์แก่พระราชโอรส เมื่อท่านจะได้พิพากษาประชากรของพระองค์ ด้วยความชอบธรรม และพิพากษาคนยากจนของพระองค์ด้วยความยุติธรรม ให้ภูเขาบังเกิดสันติสุขแก่ประชาชนและให้เนินเขาทำเช่นนั้นด้วยโดยความชอบธรรม ขอท่านสู้คดีเพื่อคนยากจนในหมู่ประชาชน ขอท่านช่วยลูกหลานของคนขัดสนและบดขยี้ผู้บีบบังคับ ขอให้พวกเขายำเกรงพระองค์ตราบที่ดวงอาทิตย์ดำรงอยู่ตราบเท่าดวงจันทร์อยู่ตลอดชาติพันธุ์ ขอให้ท่านเป็นเหมือนฝนที่ตกบนหญ้าซึ่งตัดแล้ว เหมือนห่าฝนที่รดแผ่นดินโลก ในสมัยของท่านขอให้ความชอบธรรมเจริญขึ้น และความสมบูรณ์พูนสุขดำรงอยู่จนกว่าจะไม่มีดวงจันทร์ ขอให้ท่านครอบครองจากทะเลลึก จากทะเลถึงทะเลและจากแม่น้ำนั้น ถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก ขอให้บรรดาผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารกราบลงต่อท่านและให้บรรดาศัตรูของท่านเลียผงคลีดิน ขอให้บรรดาพระราชาแห่งเมืองแห่งเมืองทาชิตและเกาะทั้งหลายถวายราชบรรณาการ ขอให้บรรดาพระราชาแห่งเชบาและแห่งเสบานำของกำนัลมา ขอให้พระราชาทั้งสิ้นน้อมกายลงคำนับท่าน ทุกประชาชาติจะปฏิบัติท่าน เพราะท่านจะช่วยกู้คนขัดสนผู้ทูลขอความช่วยเหลือ ช่วยกู้คนยากจนและคนที่ไร้ผู้อุปถัมภ์ ท่านจะสงสารคนอ่อนแอและคนขัดสน และจะช่วยคนขัดสนให้รอด ท่านจะไถ่ชีวิตของพวกเขาจากการบีบบังคับและความทารุณและโลหิตของพวกเขาก็ประเสริฐในสายตาของท่าน ขอให้ท่านมีชีวิตยืนยาวและให้ทองคำแห่งเชบาขอให้มีผู้อธิษฐานเผื่อท่านเสมอและให้มีผู้อวยพรท่านวันยังค่ำ ขอให้มีข้าวดมในแผ่นดินให้มันพลิ้วไหวบนยอดเขาทั้งหลาย ขอให้ผลของแผ่นดินเหมือนเลบานอน และให้นครนั้นมีคนสะพรั่งเหมือนหญ้าในทุ่งนา ขอให้นามของท่านดำรงอยู่เป็นนิจ ให้ชื่อเสียงของท่านยั่งยืน อย่างดวงอาทิตย์ ให้คนอวยพรกันเองโดยใช้นามท่านให้ประชาชน ให้ประชาชาติทั้งปวงเรียกท่านว่าผู้ได้รับพระพร สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ต่างๆแต่พระองค์เดียว สาธุการแด่พระนามรุ่งโรจน์ของพระองค์เป็นนิจขอให้แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มไปด้วยพระสิริของพระองค์อาเมนและอาเมน คำอธิษฐานของดาวิดบุตรชายของเจสซีจบเท่านี้ สดุดีบทที่เจ็ดสิบสาม คำวิงวอนขอการบรรเทาจากผู้ข่มเหง แน่ทีเดียวพระเจ้าทรงดีต่ออิสราเอลต่อบุคคลผู้มีใจบริสุทธิ์ แต่ข้าพเจ้าเล่า เท้าของข้าพเจ้าเกือบสะดุดย่างเท้าของข้าพเจ้า จวนพลาดเต็มทีแล้วเพราะข้าพเจ้าริษยาคนจองหองเมื่อข้าพเจ้าเห็นความสมบูรณ์พูนสุขของคนธรรม เพราะเขาทั้งหลายไม่มีความเจ็บปวดร่างกายของพวกเขาปกติและสมบูรณ์ เขาทั้งหลายไม่ลำบากอย่างคนอื่น พวกเขาไม่รับภัยอย่างคนอื่นเพราะฉะนั้นความเย่อหยิ่งจึงเป็นสร้อยคอของเขาทั้งหลายความทารุณคลุมพวกเขาไว้อย่างเครื่องแต่งกายตาของเขาทั้งหลายพองด้วยความอ้วนทีใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความคิดชั่ว เขาทั้งหลายเย้ยหยันและพูดด้วยความมุ่งร้ายพวกเขายโสขู่ว่าบีบบังคับเขาทั้งหลายอ้าปากสู้สวรรค์และลิ้นของพวกเขาก็ตระเวนไป ในโลก เพราะฉะนั้นประชาชนของพระองค์จึงกลับมาที่นี่และพวกเขาดื่มน้ำแห่งความบริบูรณ์ และเขาทั้งหลายพูดว่าพระเจ้าทรงทราบ ได้อย่างไร พระเจ้า ผู้สูงสุดมีความรู้หรือดูเถิดคนธรรมเป็นคนเช่นนี้แหละอยู่อย่างสบายเป็นนิจและร่ำรวยขึ้น ข้าพเจ้าได้รักษาให้สะอาด และชำระมือด้วยความบริสุทธิ์ก็เปล่าประโยชน์ แน่ทีเดียวเพราะข้าพเจ้ารับภัยอยู่วันแล้ววันเล่าและถูกตีสอนทุกเช้า ถ้าข้าพระองค์ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะพูดอย่างนี้ข้าพระองค์จึงทรยศต่อพวกบุตรของพระองค์แต่เมื่อข้าพระองค์ตรึกตรองว่า จะเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างไรข้าพระองค์รู้สึกว่าเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย จนข้าพระองค์ไปในสนามนมัสการของพระเจ้าและข้าพระองค์จึงพิเคราะห์เห็นปลายทางของเขาทั้งหลายแน่ทีเดียวพระองค์ทรงวางเขาทั้งหลายไว้ในที่ลื่น พระองค์ทรงให้พวกเขาล้มถึงความพินาศ นะเขาทั้งหลายถูกทำลายเสียในครู่เดียว ถูกเหตุการณ์สยดสยองกวาดไปอย่างสิ้นเชิง ข้าแต่องค์เจ้านายเหมือนความฝันที่หายไปเมื่อตื่นขึ้น เมื่อทรงพระองค์ก็ทรงดูหมิ่น ภาพของพวกเขา เมื่อใจของข้าพระองค์ข่มขืนขมขื่นเมื่อข้าพระองค์เสียแปลกถึงหัวใจ ข้าพระองค์เขลาและไม่รู้เรื่องข้าพระองค์ ประพฤติตัวเหมือนสัตว์ต่อพระองค์ ถึงกระนั้นก็ดีข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของเขาพระองค์ไว้ของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติเกียรติยศ นอกจากพระองค์ นอกจากพระองค์ข้าพระองค์ก็ไม่มีใดในฟ้าสวรรค์นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มี ประสงค์สิ่งใดในโลก ร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไปแต่พระทัยทรงเป็นกำลังใจและเป็นมรดก ส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ เพราะนี่แน่บุคคลผู้ห่างเหินจากพระองค์จะเป็นนิจทุกคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์จะถูกพระองค์ทำลายแต่ส่วนข้าพระองค์ที่จะเข้าใกล้พระองค์นั้นดี ข้าพระองค์ได้ให้พระยาเวห์องค์เจ้านายเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์จะได้เล่าถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบโรมบทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงสิบห้า พระเจ้าทรงเลือกชนชาติอิสราเอลข้าพเจ้าพูดความจริงในพระคริสต์ข้าพเจ้าไม่ได้โกหก มโนธรรมของข้าพเจ้าเป็นพยานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ข้าพเจ้ามีความทุกข์หนักและความเจ็บร้อนในใจเสมอพร้อมที่จะถูกสาปและถูกตัดขาดจากพระคริสต์เพราะ เพราะเห็นแก่พี่น้องของข้าพเจ้าและเชื้อชาติของข้าพเจ้าตามเนื้อหนังพวกเขาเป็นคนอิสราเอลได้รับสิทธิ์และเป็นบุตรของพระเจ้าเห็นพระสิริของพระองค์และเขาได้รับบรรดา พันธสัญญาทั้งการประทานธรรมธรรมบัญญัติพิธีนมัสการพระเจ้าและพระสัญญาต่างๆทั้งอัครปิตาก็เป็นของพวกเขาด้วยและพระคริสต์ก็มาจากเขาทั้งเนื้อหนังทางเนื้อหนังคือพระองค์ผู้ทรงรับการสรรเสริญว่าเป็นพระเจ้าเหนือสารพัดเป็นนิจ อาเมน แต่ไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้าได้ล้มเหลวไปเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาจากอิสราเอลนั้นเป็นคนอิสราเอลแท้ และไม่ใช่ทุกคนที่เป็นลูกของอับราฮัมเป็นเชื้อสายแท้ของท่านแต่ว่าเขาจะเรียกเชื้อสายของท่านทางสายอิสอัค หมายความว่าคนที่เป็นลูกของพระองค์ หมายความว่าคนที่เป็นลูกของพระเจ้านั้นไม่ใช่ลูกของเนื้อหนังแต่เป็นลูกของพระสัญญาจึงจะถือว่าเป็นผู้สืบเชื้อสายได้ เพราะพระสัญญามีว่าดังนี้เราจะมาตามฤดูกาลและนางซาร่าจะมีบุตรชาย และไม่ใช่เท่านั้นแต่ว่านางเรเบคาก็ ก็ได้มีบุตรสองคน จากสามีคนเดียวคืออิสอัคบรรพบุรุษของพวกเรา แม้ก่อนบุตรนั้นเกิดมาและ แม้ก่อนบุตรนั้นเกิดมาและยังไม่ได้ทำดีหรือชั่วเพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าในการทรงเลือกนั้นจะตั้งมั่นคงอยู่ ไม่ใช่ความประพฤติและตามสิ่งพระองค์ทรงเรียกพระองค์จึงตรัสนางนั้นว่าพี่พี่จะปฏิบัติน้องตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ยาโคบนั้นเรารักแต่อาซาวเราชัง ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรพระเจ้าไม่ทรงยุติธรรมหรือเปล่าเลย พระองค์ทรงตรัสกับโมเสสว่า เราประสงค์จะกรุณาใครเราก็จะกรุณาคนนั้นและเราจะเมตตาใครเราก็จะเมตตาคนนั้น